หนึ่งสมองสองมือและหัวใจของเรา ครอบครัว CBMC
ป้อแม่ปี้น้องครอบครัว CBMC น่านทุกท่านครับ วันนี้เป๋นวันตี้ 5 เป๋นวันรองสุดท้าย เป๋นวันตี้เฮาจะจับยักษ์ใส่ตะเกียงครับ เป๋นวันตี้เฮาจะเอาน้ำตี้อยู่ในโอ่งมาเป๋นน้ำแข็งใส่ในแก้วเพื่อจะดื่ม เป๋นวันตี้เฮาจะวิ่ง 100 เมตรเข้าสู่เส้นชัย วันนี้เป๋นวันตี้เฮาจะนำสิ่งต่างๆ ตี้เฮาได้มาตั้งแต่วันแรกจ๋นเถิงวันตี้ 4 มาเป๋นวันนี้ครับ เป๋นวันตี้เฮาจะนำสู่ก๋านปฏิบัติอย่างแท้จริง อาจ๋ารย์ใหญ่ อาจ๋ารย์ด็อกเตอร์ทันศิลป์ เปิ้นบอกว่าเป๋นวันตี้จับยักษ์ใส่ตะเกียง หลายต้านก็บอกเป๋นวันตี้เฮาจะเอาน้ำแข็งตี้อยู่ในตู้เย็น อยู่ในจ่องฟรีซ มาใส่แก้วเพื่อจะดื่มอย่างชื่นใจ๋ เป๋นวันตี้เฮาจะวิ่งเข้าเส้นชัยอย่างมีความภาคภูมิใจ๋ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้เก้าข้อของเฮาจะครบ เพราะว่า 4 วันแรก เฮาได้ทำเรื่องของกิจกรรมทางก๋านตลาด ก๋านหาสินค้าตั๋วเอก ก๋านค้นหาเสน่ห์สินค้าตั๋วเอก ก๋านหาสเปคของลูกค้า ก๋านเยียะหื้อลูกค้าประทับใจ๋ นั่นคือแผนก๋านตลาด ปี้น้องครับ ก๋านขยายกิจก๋าน ก๋านหาสินค้าตั๋วรองมาหื้อลูกค้าขาประจ๋ำของเฮา นั่นคือก๋านตลาด นั่นคือวิธีก๋านตี้เฮาได้ทำมา วันนี้เฮาจะนำสินค้าทั้งหมดทั้งมวล ทั้งตั๋วเอกและตั๋วรอง มาลงในตารางเก้าจ่อง เพื่อจะหื้อเป๋นตารางตี้เป๋นคัมภีร์สำหรับนักธุรกิจจาวบ้านแบบเฮา วันนี้เฮาเป๋นนักธุรกิจครับ แต่เป๋นนักธุรกิจเพื่อชุมชน เป๋นนักธุรกิจจาวบ้าน เป๋นมวยมีค่ายครับ บ่เป๋นมวยวัด เฮาจะตี๋แบบมีเป้า ตี๋เพื่อน็อก บ่ได้ตี๋เพื่อจะหื้อครบยกครับ นั่นหมายถึงว่าเฮาจะค้นหาลูกค้าด้วยก๋านใจ๊เสน่ห์ของสินค้า ยิงตรงครับ ช่องทางสื่อสารหื้อตรงกับลูกค้า นี่คือกระบวนก๋านของวันนี้ครับ สำหรับก๋านทำกิจกรรมของวันนี้เป๋นก๋านเขียนลงในตารางเก้าจ่อง ทั้งเก้าจ่องเฮาจะใจ๊ความฮู้ของ 4 วันมาลงสู่ตาราง วันนี้ก๋านบรรยายของอาจ๋ารย์ใหญ่เปิ้นจะพยายามหื้อเฮาย้อนกลับไปเถิงวันตี้ 1 เฮาเยียะหยังพ่อง วันตี้ 2 เฮาเยียะหยังพ่อง วันตี้ 3 เยียะหยังพ่อง และวันตี้ 4 นำทั้ง 4 วันเนี่ยมาเรียบเรียงลงในจ่อง สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง คือก๋านหาคอนเซปต์หลักของตั๋วเอกเฮา สินค้าตั๋วเอกของเฮาเนี่ย คอนเซปต์หลักคือหยัง ยกตั๋วอย่างเช่น ถ้าอู้เถิงว่าคุ้มค่าทุกนาที ป้อแม่กึ๊ดเถิงอะหยังครับ ถูกต้องครับ ทีวีจ่องนึ่ง หิวเมื่อไหร่ แวะเข้ามา นึกเถิงอะหยังครับ แน่นอนครับ แวะเข้าไปเฮาก็ นั่นคือก๋านหาเสน่ห์ หาคอนเซปต์หลักของสินค้าเฮาครับ นั่นคือก๋านสรุปว่าสินค้าตั๋วเอกของเฮาเนี่ย คืออะหยัง อู้ปุ๊บ ฮู้ปั๊บ จกสตางค์จ่ายทันที บอกต่อ จวนคนอื่นมาซื้อต่อ นี่คือกระบวนก๋านของวันนี้ คือก๋านจับยักษ์ใส่ตะเกียงของอาจ๋ารย์ใหญ่ครับ
CBMC น่านเราร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อความผาสุก ร่วมกันถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเราค่ะ